พญากาฬนาคราชหรือพญากาลพุชคิน ท่านเป็นพญานาคที่ทำหน้าที่นอนเฝ้าถาดเสี่ยงทายของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ในภัททกัปนี้ และจะตื่นขึ้นมาหนึ่งครั้งเมื่อมีพระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนโลก เมื่อครั้งที่พระโคดมพุทธเจ้าได้ลอยถาดเสี่ยงทายและถาดได้จมลงและไปกระทบกับถาดอีกสามใบของอดีตพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์อันได้แก่พระกกุสันทพุทธเจ้าพระโกนาคมนะพุทธเจ้าและพระกัสสปะพุทธเจ้า ทำให้พญากาฬนาคราชได้ตื่นขึ้นมาและกล่าวว่าเมื่อวานพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้หนึ่งพระองค์วันนี้ก็ได้ตรัสรู้อีกหนึ่งพระองค์ จากนั้นก็ได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระมหามุนี ปฐพีได้หวั่นไหวในขณะที่พระองค์ได้ยกพระบาทออกจากท่าน้ำเนรัญชลาแล้วประทับลงสู่ควงไม้พระศรีมหาโพธิ์ รัศมีที่เปล่งออกมาจากพระวรกายส่องสว่างดุจแสงอาทิตย์ วันนี้พระองค์ทรงได้บรรลุถึงสิ่งที่ปรารถนาข้าแต่พระผู้มีพระเนตรงามดังดอกบัว นกทั้งหลายที่โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้บินวนธรรมทักษิณไม่เป็นที่น่าสงสัยว่าวันนี้จะเป็นวันที่พระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้า การได้เห็นซึ่งพระรัศมีนี้เหมือนความงามแห่งรัศมีของพระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า รัศมีของพระองค์ทำให้ภพของข้าพระองค์สว่างไสวดังประดับด้วยทองคำแสงสว่างนี้ไพบูลย์ได้ปรากฏอยู่ในภพของข้าพระองค์ ไม่ใช่แสงสว่างของดวงจันทร์ไม่ใช่แสงสว่างของดวงอาทิตย์ไม่ใช่แสงไฟแสงแก้วมณีหรือฟ้าแลบ ไม่ใช่แสงสว่างแห่งดวงดาวและไม่ใช่แสงสว่างแห่งองค์อินทร์ของพรหมหรือพวกอสูรแต่ก่อนภพของข้าพระองค์เต็มไปด้วยความมืดมิดของกรรมแต่วันนี้สว่างไสวยิ่งนัก เมื่อพญากาฬนาคราชได้กล่าวสรรเสริญเสร็จแล้วก็ได้พานางนาคกัญญาไปนมัสการพระพุทธเจ้าแทบพระบาทด้วยความเคารพ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ